กันด้วยนะผมใครผมเม่นะวันนี้ผมจะมารีวิวโซโลในทะเล Battlegrounds นั่นเอง ตอนนี้โซโลยังไม่เปิดให้เล่นฟรีนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจาก เอ็ม วัน โซโลเลยนะฮะ เอ็ม วัน โซโลประมาณนี้ ปึ๊บเอฟเฟกต์โซโลฟันสวยมากนะฮะต่อไปนะงัดลง ปึ๊บโอเคนะฮะต่อไปนะงัดขึ้น ประมาณนี้นะฮะต่อไปฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มดู skill หนึ่งนะฮะโอนิกิรินะฮะ ประมาณนี้ ปุ่ม skill skill แรกทะลุบล็อกนะฮะ ประมาณนี้ ต่อไปนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดู skill สองนะ skill สอง skill สองสามารถกดได้สองรอบนะปึ๊บประมาณนี้ ประมาณนี้นะ แล้วก็ skill พออันนี้แบบยังไม่กดนะพอกดใช้ปุ๊บอ่ามันจะมีจังหวะให้กดใช้นะปุ๊บพอกดซ้ำอีกรอบนึงก็จะฟันประมาณนี้นะฮะ skill นี้ทะลุบล็อกเหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ skill นี้อาหันตามหาหันตามหน้าเราอ่ะอ่าประมาณนั้นประมาณนี้ โอเคนะเดี๋ยวเราเริ่มดูรีวิว skill สามนะ skill สามประมาณนี้ ปึ๊บประมาณนะ ถ้าถ้ากดค้างถ้ากดค้างนะฮะถ้ากดค้างก็จะเป็นเหมือนเคลือบฮาคีนะแต่ถ้ากดปล่อยเฉยๆจะเป็นสีฟ้านะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดู skill สี่นะ skill สี่เป็นการพุ่งเข้าไปฟันอย่างนี้นะ อ่านี่ โอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดู ulti โซโลกันเลยเนี่ยนะฮะอันอ่าโซโลยังไม่ พอกด ulti โซโลแล้วยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนนะมีแค่ ulti มานะฮะถ้ากด ulti แล้วถ้ากด ulti ก็เหมือนเป็นการเคลือบฮาคิเฉยๆนะมันคงอ่ามันไม่ได้บวก damage อะไรนะฮะ ก็ต้องรอเขาทำ skill ให้เสร็จนะผมก็มารีวิวประมาณนี้ก่อนนะฮะไปแล้วมันเริ่มดูโซโลเปิดโหมดกันดีกว่านะฮะ
なってやろうじゃねえか。地獄の王に。
skill ก็ประมาณนี้เลย เอ้ยเอฟเฟกก็ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดู skill โซโลตอนกด ulti ดีกว่า เอาเป็นว่าประมาณนี้นะฮะ เอ่อเอฟเฟกไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอใหม่คลิปหน้า see you again อ่าเอาเป็นว่าลิงก์ดิส ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปผมจะทิ้งลิงก์ดิสแล้วนะฮะเอาเป็นว่าใครชอบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยสำหรับวันนี้เจอใหม่คลิปหน้า see you again next day นะครับ